จุดธูปเทียนแล้ววนไหว สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอยู่ในใจบ่ลบหลู่ พระบรมบคูยกขึ้นหัวใส่เก้า หอมควันได้สิว่าก่อน เป็นคำสอนองค์ปู่เจ้าให้เขาวัดดอกฟังธรรมให้ลูกหลานทำความดีเพื่อปกป้องขึ้นเมื่อฟ้า ขออาสาเป็นสายรวม เสื้อสารคนทั้งปวง ให้ผู้นั้นได้สีปอง ให้ผู้เดินทางผิดให้ที่คิดบ่ได้ ผู้สอนให้ ใจซื้อตรง นี่น้อ ลมเอ๋ยลมพัดยอดไทยอย่าไปอ่อนไหวกับชีวิตรายวันองค์ปู่ตาอยากให้ขึ้นสวรรค์ลูกหลานเร็วพันให้คิดสร้างความดีบารมีของลูกหลานจึงเกิดเป็นพรประเสริฐคำพูดของปู่ตา องค์ปู่ใหญ่ช่วยประทานหน่อยนะวอนทั้งองค์ปู่ตาให้เสริมบารมี อนันตานาคราชองค์ใหญ่ ปกป้องโพยภัยให้ลูกหลานอยู่ดี ทุกหมู่เหล่าให้มาเป็นสักขีเสริมสร้างบารมีที่วัดภูเทศทอง เสียงดังก้องบารมีองค์ปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์พระครูแม่ครูได้แต่งตามทุกทุกนั้นบ่ได้วันกันไกลที่สู่ไปนับกันเตือสายบุญเจ้า บุญน้ำเขาให้หานับมาซอยบารมีให้น้อยมารวมเขาใส่กัน เมื่อนี้นั้นลูกขอทานบ่จนให้ผู้ดลบันดาลให้ลูกหลานมีใจ ท้าวเวสสุวรรณนั้นยืนสูงตระหง่านดลบันดาลให้ลูกหลานมีทรัพย์สิน พระสังกัจจายองค์ปู่เหมือนองค์อินทร์ ทานทรัพย์สินให้ลูกหลานผ่านพ้นกรรม คติธรรมสอนใจใครทำชั่ว อย่าเมามัวอบายมุขอย่ามนมอง จงทำดีผู้นั้นช่วยประคอง สร้างวัดวาอารามให้งามตา สูงเพียงป่าย้อนศรัทธาคนซอยขอพระว่าคุณเจ้าว่าองค์ท่านทั่วแดน ทั่วทุกแห่งแดนตั้งหรือสูงพระองค์ผู้คนไปให้ฟังท้ายความของ ผู้ท่านสอนทำความดีนั้นให้มากความลำบากทุกคนก็คงเป็น แม่ผู้ขอเป็นสะพานให้อยู่เย็น จะสร้างเป็นวิมานของเมืองคนท้าวเวสสุวรรณประทานพรให้ลูกด้วย ก่อนจะมวยก่อสร้างบุญชาตินี้นะ ปู่อนันตนาคราชจงเมตตา แรงศรัทธาจงบังเกิดจากมวลชน ขอทำบุญในชาตินี้เพื่อชาติหน้า ทุกแหล่งล่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่อาศัย ได้ยินเสียงแม่ครูจงเร็วไว บันดาลให้ลูกหลานได้สร้างบุญ บุญน้ำอยู่ให้แม่ครูสร้างต่อแห้งปานไผบ่ท้อสิขอสู่ต่อไป สร้างวัดไว้ที่วัดโนนเททองได้ฉลองยังบุญ ถูกถูกคนคงจำได้
เอาทานในผมมึง เห็นว่า มันเรา ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว เขียวหลอกเลย ยกความเลย เขาเกี่ยวคนเอาล่างเขาต้องใจเย็นๆ กูไปพูดฟ้องไม่ให้พูดยากเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดียวเว้ย โลโลโลเทสเทส
น่าจะเปลี่ยนทันนะ
ห้าห้า เก้าเก้า ชื่อตัวไหนในเว็บครับคือบ่ได้เต็มที่ดอก
กรมหลวงประจักษ์สร้างเมือง ลือเรื่องแหล่งธรรมะ อารยธรรมห้าพันปี ธานีผามี ธรรมชาติเนรมิตทะเลบัวแดง แรงศรัทธาศรีสุโธ ประทุมมาคำชะโน คอยอายขึ้นมาสิออกพรรษาแล้วนะคนดี ไปไสคือมินจีลีอุดรธานีเคยมีความหมาย กลับมาบ้านเฮามาเบิ่งดอกจานบานอยู่หมองเก่า ประเพณีอีสานบ่เศร้ากลับมาบ้านเฮาพาเที่ยวอุดร อุดรธานีบุญประจำปีวัฒนธรรมไทย พวกลูกหลานได้มากราบไหว้ได้รำถวายปู่ย่าคำเมือง กรมหลวงประจักษ์เรื่องลือนักบวงสรวงทุกปี เมืองอุดรของเรามีงานประจำปีขึ้นสีเมือง โอข้าวมาแรงแดนอีสานที่เมืองอุดร มาแล้วเป็นตาอ่อนซ้อนของดีมากมายจะให้อายมาดู แต่ภาพมีจิตงานเทศกาลของโลมนาดู จะพาไปกราบองค์ปู่ที่คำชะโนดของดีอุดร ไปกราบขอพรปู่ศรีสุโธย่าสุขุมา ขอพรไหว้องค์ปู่ตาให้รักษาลูกหลานบ้านเฮากลั มาต่อเจ้ามาเบิ่งดอกจานบ้านอยู่บ้านเฮาเมืองอุดรบ่เคยเศร้าคอยสิพาเจ้าชมดอกบัวแดง ของเก่าบ้านเชียงที่คือเลือเรื่องที่เมืองอุดรไอายเอ้ยเป็นตาอ่อนซ้อนของเก่าโบราณเครื่องปั้นดินเผา เป็นมรดกที่บ้านเชียงมีไหเก่าๆประเพณีอีสานบ้านเฮาอนุรักษ์ของเก่าอยู่ที่บ้านเชียง งานบุญบั้งไฟไอ้จำได้ไหมบั้งไฟบ้านเฮาบั้งไฟล้านบ้านหาดบ้านเขาไปแห่กับเขานั้นพากันมวน แห่บุญบั้งไฟ ไหลไปนั้นเป็นขบวนอุดรธานีพากันมวนเซิงบุญบั้งไฟงานประจำ โอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ มาแล้วเด้อละลูกเคยมาแล้ว เสียงแก้วแก้วแม่นเสียงผู้ใด บังไฟใหญ่สวยพายาแสน บังไฟแสนขอฝนขอฟ้า ให้ตกลงมาตามฤดูกาล ให้ลูกหลานนั้นพากันม่วนซื่น แฟนผู้อื่นบ่แม่นแฟนของเขา เบิ่งแฟนเขาคือว่าใหญ่อาลา ปาดทั่วปาดแม่นแฟนผู้ใด คือนางไอฮักอายผาแดง หากแห้งๆกับบ่ได้อยู่สอง กะหอบดอนตามนางไอคำ คือเป็นกรรมกันมาชาติก่อน ใจฮักหอนฮักน้องนางไอ เป็นจังใดกะสินำไปเบิ่ง ชาติบ่ถึงบ่ได้น้องเป็นแฟน พาแน่แทนบ่ได้ให้เฮาห่วง นางไอคำฮักอายผาแดง เจ็บแห้งๆกะแม่นกะหอบดอน งานประจำปีอุดรธานีอยู่ที่กรมหลวง ทุกปีมีงานบวงสรวงอยู่ที่กรมหลวงอุดรธานี ผ้าไหมมีจิตแดนเนรมิตผู้คนทั้งปวงเชิญมากราบกรมหลวง มารำบวงสรวงที่เมืองอุดร ฟ้าหำ มาละฟ้าหำ <laughs> ค่ะผ่านไปนะคะเนาะอ่ะแค่นี้ค่ะลำบวงสรวงปูนะคะขอวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะทั่วลานะคะ ลงมาประทานโชคลาภให้ลูกหลาน มือนี้นะคะวันที่สิบหกพฤษภาคมสองห้าหกเจ็ดขั้นปูที่ประขาวปูตาปูพุ่มปูบุญคุมนะคะ
ครับผม
สิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้นะคะว่าลูกหลานพูดจริงทำจริงขอให้เบิกทรัพย์สินเงินทองได้เนาะไม่จอยเนาะสาธุได้สุผู้สุคน ขั้นบ่ได้เก้าเกตให้เอาหกเกตปัว
สาธุสาธุ
ขั้นบ่ได้หกเกตให้เอาเก้าเกต เพราะว่าเก้าศูนย์ขั้นบ่ได้ก็ต้องได้อะซะ
ครับผม
<laughs> เพราะว่าเขาซื้อไว้แล้วเนาะ
ครับ
ค่ะยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยไว้นะคะเพราะว่าแม่ครู่ให้ได้เป็นแค่แนวทางนะคะเด้อให้เป็นแค่แนวทางค่ะโปรดพินิจพิจารณาเบิ่งนะคะเพราะว่าตัวเลขตัวเบอร์นะคะก็มีความเสี่ยงนะคะคือ นี่แหละสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงพูดจริงทำจริงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นก็ให้
แม่แม่คู่ครับแม่คู่คำนวณได้ใจตัวได้ครับ
นะคะ คำนวณบ่ค่ะเลขคำนวณเนาะค่ะได้เก้ากับสี่นะคะ
เก้ากับสี่นะครับเด้อ
มีเก้ามีสี่แต่ว่าตัวแม่คู่มักมักตัวนี้ไหมเยี่ยม
ครับผม ครับผมมาตัวใดครับ
มักเก้าศูนย์ไหม
อ่ะแม่คู่มักเก้าศูนย์อ่ะสวดสวดนะครับเอาเก้าศูนย์
เก้าศูนย์ เก้าเจ็ดเด้อเก้าศูนย์กับเก้าเจ็ดตัวมัก
ครับ
ค่ะตัวมักแต่ว่าปูว่าสิบเก้าเก้าสิบสิบเก้าเก้าสิบเราบอกเนาะ
ครับผม
สิบเก้าเก้าสิบเราว่า นี่แหละเอารอดติดตามปูตาของเฮาเนาะค่ะ
ครับผม
ว่าโค้งสุดท้ายเราสิว่าจังไดอันนี้แล้วแต่บุญสินทานนะคะแล้วแต่ดวงของเฮาว่าได้ยินน้ำกันนะคะแต่ว่ามันสิได้ทอกันบ่หรือว่ามันสิเป็นจังไดเฮาก็พินิจพิจารณาเบิ่งนะคะอาจจะเป็น หรือว่าจะเป็นคือจังปูเราเว้าเราเว้าแบบพังเพยเปรียบเปรยนะ
ครับผม
เออ เว้าเป็นปัญหาให้เฮาได้ตีอยู่นั่นล่ะ
ผมว่า
หาลังเทียกันตรงเป๊ะด้วยล่ะ
ครับผม
อืม ยอดเอาจังสี่ยอดผาป่าวัดสาสนุบลวรารามนะคะอันนี้เป็นตะเซียง <laughs> สองเอียงค่ะเยี่ยมสอง เท่าไรพอ ยอดผ้าป่าจำได้แต่หกเก้าหนึ่งนะคะ
ครับผม
หกเก้าหนึ่ง
ท้ายหกเก้าหนึ่ง
ค่ะถ่ายหกเก้าหนึ่งวัดป่าบันบันเมืดค่ะ หนึ่งเจ็ดหนึ่งนะคะ นั่นแหละแต่ว่ายอดผ้าป่าวัดป่าบันเมืดสองเก้า สองเก้าสามหนึ่งเจ็ดหนึ่งสองเก้าสามหนึ่งเจ็ดหนึ่งค่ะวัดป่าสาสนุวนวรารามได้สองสามหกหกเก้าหนึ่งหกเก้าหนึ่งนะคะ แต่ว่ามีเลขหกสองตัว ค่ะมีปัญหาอีกปูว่า เป่าอีกแล้วค่ะหนึ่งปัดว่า
เป่าขาหนึ่งแต่ว่าหันบอกว่าอีหยังกะสิบเก้าเก้าสิบเอ็ด สิบสิบเก้าเก้าสิบบ่แล้วว่า
ปูปูที่ปากกาว่าหมู่บ้านสิบเก้าแม่นบ่แต่ว่าปู่ตาบอกสิบหกสินะครับสิบหกสินะระวังเลยครับเด้อ
เออ เออ อ่า สิบสิบหกบ่
ครับผม
อ่าลองฟังมื้อนี้เนาะแล้วสิว่าจังไดอีก
ครับผม
คือสิมีตัวเพิ่มเติมอีกวันนี้ลูกหลานตายได้พูดดอก
ยิ้มเบรกแล้วยิ้มเบรกแล้ว
ผู้ใดเบรกบ่ดีผู้ว่าระวังให้ดีเสียเบิ่งรถเจ้าของแต่ผู้ว่านนี่
เบรกแล้วครับเบรกแล้ว
ค่ะพันเบรกบ่ได้กับหัวด่วนหัวซัก
ไปเดี๋ยว